สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามานอกสถานที่กันนะคะ วันนี้เราอยู่ที่เขตอุตสาหกรรมสุรนารีนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้นะคะมาชมรถคันนี้นะคะ เป็นรถ ออนิว 2012 นะคะ เป็นตัว Highlander 4 ประตูสีขาวมุกนะคะ วันนี้เรามาทำการอัพหน้าเป็นตัวหน้า 2019 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสเทลนะคะ รายการเปลี่ยนของพี่คันนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ฝากระโปรงหน้านะคะ ฝากระโปรงหน้าทรงนี้จะเป็นทรง M3 นะคะ ลายผ้า F1 นะคะ การันตีมอนซ่าแท้เลยนะคะ นี่ ฝาแท้นะคะของมอนซ่านะคะ รับมากับตัวไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นของสเทลนะคะ 2019 จะเป็นอะไหล่แท้เบิกใหม่เลยนะคะ แล้วก็จะมีชุดสายไฟตรงรุ่นนะคะ พร้อมชุดปรับระดับไฟหน้าเป็นตัวท็อปนะคะ รับมากับตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นตัวสเทลนะคะ นี่อะไหล่แท้นะคะ รับมากับตัวกันชนหน้าที่เป็นตัวสูงของ 2019 นะคะ ตัวนี้จะเป็นสเทลนะคะ พร้อมกับตัวคิ้วใต้กระจังแบบนี้เลยนะคะ นี่อะไหล่แท้ทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมฝาครอบไฟตัดหมอกรับมากับตัวสเกิร์ตด้านล่างที่เป็นของตัวสเทลนะคะ ตัวนี้เป็นรถ ออนิว นะคะ อะไหล่ที่แปลงก็จะเปลี่ยนตัวขาล็อกกันชนด้วยนะคะ นี่งานสวยๆเลยนะคะพี่ๆ เราใช้ยางรองสเกิร์ตแท้นะคะ ติดตั้งด้วยกาว 3M นะคะ งานสนิทแบบนี้เลยนะคะ วันนี้มานอกสถานที่กันนะคะ นี่ กับทรงสวยๆเลยนะคะ พี่ๆสำหรับรถคันนี้ นี่ หล่อลงตัวเลยนะคะ ทรงรถก็เข้ากันได้สวยเลยค่ะ ออกนอกสถานที่กันนะคะ วันนี้มาไกลถึงนิคมอุตสาหกรรมสุรนารีนะคะ อยู่อำเภอเมือง นครราชสีมานะคะ นี่สวยๆเลยค่ะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถกดติดตามสอบถามสินค้าราคากับช่างตั้มบางนาได้เลยนะคะ 0838947603 นะคะ สามารถทักแชทยิงไลน์ได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ นี่ฝากหน้านี้ไว้เป็นแนวทางด้วยนะคะพี่ๆสำหรับรถ ออนิว นะคะ ที่ ไม่ตกรุ่นเลยนะคะ อัพเป็นสเทลก็ทำให้รถดูหล่อมากขึ้น สวยมากขึ้นนะคะ หน้าสเทลจะเป็นหน้าที่หล่อลงตัวนะคะ ไม่เบื่อแน่นอนนะคะ ฝากผลงานของทางร้านตั้มไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ให้เรามานอกสถานที่วันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ เรียบร้อยสำหรับคันนี้ สวัสดีค่ะ